สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Guide ที่มาพบกันทุกๆ สัปดาห์แบบนี้ ซึ่งผ่านครึ่งปีแรกมาสู่ครึ่งปีหลังแล้วนะคะ ใครวางแผนอะไรแล้วยังไม่ได้ทำต้องรีบเลยนะคะ เพราะเวลาผ่านไปเร็วมากๆ ส่วนวันนี้นิวยังคงทำหน้าที่เลือกภาพยนตร์ และรายการดีๆ ให้คุณผู้ชมนั้นได้เลือกชมเช่นเคย โดยเฉพาะวันนี้มีผลงานของพระเอกสุดหล่อพี่ติ๊กเจษฎาพรผลดี ในฐานะคนเบื้องหลังมาแนะนำให้ชมกันด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องไปชมภาพยนตร์คุณภาพที่เคยได้รับรางวัลออสการ์กันก่อน ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปชมตัวอย่างกันค่ะ มาชมความยิ่งใหญ่ของภาพยนตร์ที่สามารถคว้า 4 รางวัลออสการ์มาครอง โดยเฉพาะรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยม ผลงานของอังลี ผู้กำกับเชื้อสายเอเชียคนแรกที่ได้รับรางวัลออสการ์มาถ่ายทอดเรื่องราวที่สร้างจากหนังสือขายดีแนวแฟนตาซีของยานมาเทล เรื่องราวของเด็กหนุ่มชาวอินเดียที่ชื่อว่าพาย ซึ่งต้องใช้ชีวิตเพียงลำพังกับเจ้าสัตว์ร้าย ท่ามกลางทะเลอันเวิ้งว้าง และอะไรที่ทำให้เขานั้นอยากจะมีชีวิตอีกครั้ง ต้องไปชมตัวอย่างกันค่ะ เปิดประสบการณ์ในการใช้ชีวิตด้วยคำว่าอย่าสิ้นหวัง สร้างแรงบันดาลใจสู่การค้นพบที่ไม่มีวันลืม ในผลงานการแสดงของสุรัชชามา ในบทของพาย และอีฟาคานนักแสดงดังบอลิวูดผู้ล่วงลับ ในบทของพาย ตอนเป็นผู้ใหญ่กับอีกหนึ่งผลงานคุณภาพของเขาที่ผู้ชมทั่วโลกประทับใจใน Life of Pi ชีวิตอัศจรรย์ของพาย ศุกร์ที่ 21 กรกฎาคม เวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Film 1 ช่อง 115 และ 222 ค่ะ ถ้าชีวิตของคุณต้องเจอแต่เรื่องแย่ๆ และกล่าวโทษพระเจ้าว่าไม่เคยมอบอะไรดีๆ ให้เลย แต่ถ้าพระเจ้ามอบพลังวิเศษที่ทำให้คุณนั้นสมหวังตามที่ขอ แต่มีข้อแม้ว่าคุณจะต้องช่วยเหลือผู้คนเป็นเวลา 7 วัน คุณจะรับข้อเสนอนี้หรือเปล่า และนี่คือภาพยนตร์ comedy ที่แฝงไปด้วยแง่คิด การใช้ชีวิตของคนคนหนึ่ง ผ่านบทบาทการแสดง top form อันน่าจดจำของจิมแคร์รีไปชมตัวอย่างกันค่ะ อย่าพลาดชมภารกิจระดับพระเจ้าที่ลองให้คนธรรมดานั้นได้มีอำนาจดั่งพระเจ้า แล้วจะสามารถทำให้มนุษย์ทุกคนมีความสุข หรือว่ามีชีวิตที่แย่กว่าเดิม ติดตามได้นะคะกับภาพยนตร์ที่ให้บทเรียนแก่มนุษย์ได้เป็นอย่างดี ในผลงานการแสดงของจิมแคร์รี มอร์แกนฟรีแมน และเจนนิเฟอร์อนิสตัน ใน Bruce Almighty 7 วันนี้พี่ขอเป็นพระเจ้า วันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคม เวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Film 2 ช่อง 136 และ 223 ค่ะ มาสนุกไปกับการเดินทางของกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังต้องการค้นหาความเป็นตัวตน เพื่อก้าวข้ามไปสู่วัยผู้ใหญ่ ผ่านภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ผลงานการแสดงของคาร่าเดลาวีนนางแบบชื่อดังของอังกฤษ และหนุ่มแนทวูฟมาร่วมถ่ายทอดนิยามรักแบบใหม่ และร่วมกันค้นหาความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตจากเมืองกระดาษไปชมตัวอย่างกันค่ะ ไปร่วมลุ้นในการคลายปมปริศนาที่นางเอกทิ้งเอาไว้ ผ่านชีวิตวัยรุ่นที่สักครั้งในชีวิตทุกคนจะต้องทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องรักก็ต้องทำให้สุดค่ะ เพื่อจะเรียนรู้ว่าชีวิตในช่วงวัยรุ่นแบบสมบูรณ์นั้นเป็นอย่างไร และใครคือคนสำคัญที่สุดใน Paper Towns เมืองกระดาษ วันเสาร์ที่ 22 กรกฎาคม เวลา 2 ทุ่มตรงทาง True Film 2 ช่อง 136 และ 223 ค่ะ มาชมภาพยนตร์รักโรแมนติกแนวแอคชั่นคอมเมดี้ผลงานของสาวสวยยืนหนึ่งอย่างซูชินางเอกฮ่องกงยุค 90 และพระเอกมาดเข้มอย่างเยื่นตาหัวมาการันตีความบู๊ผ่านเรื่องราวของอาชญากรรมร้ายแรงที่มีความรักเป็นเดิมพันไปชมตัวอย่างกันค่ะ ติดตามความเข้มข้นในการสืบสวนที่เต็มไปด้วยมุกตลกผ่านภาพยนตร์ฮ่องกงยุค 90 ในผลงานการแสดงของแอนดี้ออนและเยิ่นตะหัว กับบทบาทแอคชั่นสุดมัน โดยมีซูชิมาเพิ่มอรรถรสซ่อนความเซ็กซี่ ในบทพยัคฆ์สาวได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ใน Looking for Mr. Perfect พยัคฆ์สาวแกร่งเกินพิกัด วันเสาร์ที่ 22 กรกฎาคม เวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Chinese Mall ช่อง 140 และ 225 ค่ะ และมาอินไปกับภาพยนตร์วายสุดฟิน ผลงานของคุณมะเดี่ยวชูเกียรติ ในฐานะผู้ควบคุมการผลิต และพระเอกสุดหล่อนะคะ อย่างพี่ติ๊กเจษฎาพรผลดี มาในฐานะผู้บริหารที่ผุดโปรเจกต์สร้างปรากฏการณ์วายรุ่นมัธยมให้สุดฟิน ไปกับเสียงดนตรีที่เป็นความสามารถของ 6 หนุ่มวง Proxy พร้อมด้วยนักแสดงหน้าใหม่ไฟแรง ในภาพยนตร์ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนไปชมตัวอย่างกันค่ะ ติดตามเรื่องราวของนักเรียนผู้มีพรสวรรค์ด้านดนตรี ที่เต็มไปด้วยมิตรภาพและความผูกพัน อีกหนึ่งผลงานการแสดงของบอยแบนด์น้องใหม่ ศิลปินกลุ่มแรกของค่าย Brothers Music ที่ก่อตั้งขึ้นโดยพี่ติ๊กเจษฎาพรผลดี พระเอกตลอดกาลที่ผันตัวมาเป็นผู้บริหารค่ายเพลง ใน My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อน วันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคมเวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Thai Film ช่อง 137 และ 236 ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีโปรแกรมภาพยนตร์ที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมนั้นได้เลือกชมตามตารางนี้เลยค่ะ มาดูซีรีส์แนวสืบค้นเรื่อง Alert ค่ะ ผลงานการสร้างสรรค์ของจอห์น อาเซนดราฟที่มีผลงานมากมายเช่น Beverly Hills Felicity Outlaw และ The Blacklist และอีกมากมายนะคะ อีกคนก็คือเจมี่ ฟ็อกซ์ที่มีผลงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ทั้งสองคนคือผู้จัดเรื่องนี้นั่นเองค่ะนำแสดงโดยดาเนีย รามิเรส นักแสดงสาวเชื้อสายโดมินิกันในวัย 43 ปี และสกอตต์ คานวัย 46 ปี ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ จะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Alert ปี 1 ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา 3 ทุ่มตรง ทาง True Series ช่อง 240 ค่ะ มาดูซีรีส์เกาหลีเรื่องราวแนวให้กำลังใจกันในครอบครัวที่น่าสนุก และก็น่ารักน่าติดตามมากๆค่ะนำแสดงโดยอีฮานา อิมจูฮวาน คิมโซอึน และอีแทซอง โดยเป็นเรื่องราวของคิมแทจูค่ะ รับบทโดยอีฮานา พี่สาวคนโตจาก 3 พี่น้องในครอบครัว ที่เป็นคนจิตใจอบอุ่นและอดทนกับอีซังจุน รับบทโดยอิมจูฮวาน เพื่อนสมัยประถมของคิมแทจู โดยเขาเป็นนักแสดงชื่อดัง แล้วก็เป็นลูกชายคนโตเหมือนเธอ เขาเป็นคนที่ได้รับความรักจากคนรอบข้างมาโดยตลอด หลังจากที่ครอบครัวเป็นหนี้ด้วยหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จ เขาจึงปลดหนี้ให้กับครอบครัวได้สำเร็จ วันหนึ่งเนี่ยเมื่อเขาประสบอุบัติเหตุนะคะ จนได้รับบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลเขาก็ได้พบกับคิมแทจู รักแรกสมัยวัยเรียนของตัวเอง จะเป็นอย่างไรต้องไปดูตัวอย่างกันค่ะ ติดตามได้ใน Three Bo Siblings 3 พี่น้องตระกูลคิม ทุกวันพุธถึงวันศุกร์ เวลา 2 ทุ่มตรง เริ่ม 20 กรกฎาคม ทาง True Korean Mall ช่อง 141 และ 238 ค่ะ ใครที่รักรถมากๆ และรถของคุณเก่าแล้ว แต่ว่ายังอยากจะใช้งานอยู่ เราสามารถทำให้มันใหม่และเครื่องยนต์ดีขึ้นได้ ด้วยช่างมืออาชีพ ซึ่งจะเป็นอย่างไรต้องไปดูตัวอย่างได้ค่ะใน Car SOS Season 11 ทุกวันจันทร์เวลา 1 ทุ่มตรง เริ่ม 17 กรกฎาคม ทาง National Geographic ช่อง 167 และ 558 ค่ะ
Car SOS.
มาดูสารคดีชีวิตสัตว์ที่มีเขากันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัว ควาย ละมั่ง จามรี และม้า โดยจะบอกเล่าเรื่องราวและตามรอยสัตว์เหล่านี้ที่อยู่ในภูมิภาคและประเทศต่างๆ จะเป็นอย่างไรไปดูตัวอย่างกันค่ะ ใน Moo The Epic Horns เรื่องเล่าสัตว์อารยธรรม ทุกวันจันทร์เวลา 3 ทุ่มตรง เริ่ม 17 กรกฎาคม ทาง True Explore Wide ช่อง 39 และ 559 ค่ะ ใครๆก็อยากจะมีบ้านสวยๆ ใช่ไหมคะ จะมีส่วนต่างๆของบ้านที่คนชื่นชอบ รายการนี้จะนำเสนอการปรับปรุงรีโนเวทห้องน้ำและห้องครัว จะสวยขนาดไหนเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ Dream Kitchens and Bathrooms ห้องครัวห้องน้ำในฝันปี 2 ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 3 ทุ่มตรง ทาง True Explore Life ช่อง 560 ค่ะ เรามาดูสารคดีที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณนั้นมีแรงสู้ต่อไป เมื่อเจอสิ่งเลวร้ายในชีวิตค่ะ กับเรื่องราวของหญิงสาวชาวสเปนที่ชื่อว่าแอคทริสฟีนาเปเรสเดรสในวัย 39 ปี ที่ได้เป็นตัวแทนนักกีฬาคนพิการหรือว่าพาราลิมปิกเกมประเภทสโนว์บอร์ดนะคะ ที่ก่อนหน้านั้นเธอเป็นคนปกติทั่วไป ส่วนจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรต้องไปดูตัวอย่างกันค่ะ แอสทริด
No, no ha sido imprescindible en mi vida, no me ha hecho falta porque mi madre me ha hecho de padre y de madre y no me ha llamado ni cuando me cortaron la mano.
ความพยายาม ชื่อแอสทริด พุธที่ 19 กรกฎาคม เวลา 3 ทุ่มตรง ทาง True Explore สายช่อง 561 ค่ะ
O sea que un padre que
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับตัวอย่างภาพยนตร์และรายการที่ให้ความบันเทิง ดูแล้วอย่าลืมวางแผนการรับชมด้วยนะคะ ส่วนใครยังไม่ติดตามเพจ Facebook ของ The Guide รีบเข้าไปกดไลค์หรือกดติดตามกันได้ค่ะ กับ Facebook ของ The Guide TV เพื่อติดตามทั้งข่าวสาร กิจกรรมรวมไปถึงเกมที่นำมาให้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะ รวมทั้งวันนี้มาถึงช่วงท้ายรายการกันแล้วนิวและทีมงานต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ